สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว นะครับเป็นว่าว จากงานมิทติ้งนะครับ ไฟก็ ยังอยู่รอดปลอดภัยทั้ง3ตัวนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30นะครับผม ปล่อยไว้แต่ช่วงหัวค่ำนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็ เด่นเลยครับตอนนี้ ยังไม่ดับนะครับ สวยสวย ก็เมื่อคืนก็มีว่าววิ่งน่าจะ หลายลำมากครับแต่ว่าวไฟมีทั้งหมด4ตัวนะครับ โดนเกี่ยวร่วงไปตัวหนึ่งครับตกใส่สระน้ำ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ไฟจะยังใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่เอาตอนเอาขึ้นจากน้ำยังติดอยู่นะครับ ว่าระยะยาว ไฟจะช็อตหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ตัวที่ตกน้ำนะครับ นี่ครับตัวที่ตกน้ำนะครับ
รอแห้งก่อนครับ
รอแห้งครับ แล้วก็ ข้างบนก็ยังอยู่ ปกตินะครับ ไฟก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ การันตีนะครับ3ตัวนี้นี่ ไฟถึงเช้าครับ สบายสบายครับ ขนาด2 เมตร 40ถึงเช้าสบายสบาย3 เมตรก็จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง YouTube ช่องเนี๊ยะนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเข้าไป ชมว่าวสวยๆ ทางช่องได้นะครับผมหรือใครสนใจ ไฟติดว่าว หรืออยากได้ลวดลายบนตัวว่าวก็ ทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับผม โอเคสวัสดีครับ